สี่ เป็นกรีนซะสามข้องนี้วิ่งหนึ่งตัว
โอเค เดี๋ยวไปดู
เลี้ยงนกง่ายๆสไตล์บ้าน เอส เอฟ ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเก็บผลผลิต ลูกป้อน โอพาไลน์สายโอพาไลน์นะครับ วันนี้เราจะ พาไปดูรังโอพาไลน์สองรังเราจะเอามา จำหน่ายนะครับ อ่าเราไปดูรังแรกกันเลยนะครับ รังนี้เลย อยู่ไหม
กี่ตัวนะจะบินสวนออกมานะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว ทีละตัว
โอ้ โอ้บินด้วย
อันนี้หลังแรก
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู หลังที่สองกัน
มาดูทีละตัว
อ่ะตัวที่หนึ่ง อืม
รุ่นนี้เราไม่ได้เอาออกมาป้อนเลยค่ะ ไม่ไม่ออกหรอจ๊ะ
มานี่ลูก
จ๊ะเอ๋
อืมอืมอืมหนีหนี
โอ้ย
อ่าตัวนี้กรีน
อืมตัวใหญ่แล้ว รุ่นนี้เราไม่ได้ป้อนเลย
ขนจะเต็มนะ อ้าว
เฮ้ย ยังอยู่ใช่ไหม
ตัวนี้ก็จะกรีน
คอกนี้กี่ตัว ผู้ช่วยมาแล้วค่ะ ผู้ช่วยมาแล้ว สี่เลยเหรอ
โอ้โหสี่ เป็นกรีนซะสามข้องนี้วิ่งหนึ่งตัว
โอเค เดี๋ยวไปดูชัดๆข้างนอกนะคะ สองลังนะพ่อ
สองลัง
โอเคจ้า
อ่านะครับนก โอพาไลน์ รุ่นนี้ รุ่นหน้าร้อนเราได้มา เจ็ดตัว
จากสองลัง
สองลังครับผม
ตามนี้เลยค่ะ
ตามนี้เลยนะครับ
อันนี้แยกเป็นลังลังแรก
ใครที่สนใจนะครับ จะให้เด็กๆเอามาป้อนให้ให้เด็กๆป้อนนะครับช่วง หยุด
ปิดเทอม
ปิดเทอมจะได้ไม่ต้องเล่นเกม นะครับเรามาเลี้ยงนกกันดีกว่า
แล้วช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยค่ะ ไปไหนไม่ได้อยู่บ้าน
ใช่ ใครสนใจ
ลองลองหยิบขึ้นมา
เข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้
ด้านล่างนี้นะคะ
ด้านล่างเลยนะครับ อ่า ดูซิเด็กๆโชว์ตัวหน่อยสิลูก
นกอยู่นครปฐมนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจจังหวัดใกล้เคียงนัดรับได้นะ
นี่นะครับ
ติดต่อมาตามเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เลยได้เลยนะคะ
นะครับ
ดูแต่ละลองดูแต่ละตัว
ลูกป้อน สมบูรณ์เลย ตัวอ้วนๆนี่เดี๋ยวตัวนี้
นี่ คอกนี้คือแม่เขาเลี้ยงกันเองหมดเลย ตัวนี้วิง
นี้ น่าจะวิ่ง
ตัวนี้น่าจะวิงหนึ่ง แล้วก็ เอาขึ้นมาทุกตัวสิให้เขาดู
นี่นะ อ่ะ สามตัวนี้มันกรีนแน่หนึ่งสองสามกรีน
แล้วก็กรีนอืม
ตัวนี้
เด็กๆเป็นไงลูกตื่นเต้นสิ
วิ่ง
ไม่เคยออกมา อันนี้ก็วิงเท่าไหร่คอกนะ
ตรงนี้น่าจะตัวนี้ ไหนวิ่งเอ่ย ยังดูไม่ค่อยชัด ตัวนี้น่าจะกรีน ตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าจะ
ในนี้มีเจ้าเอพิวด้วยนะ เจ้าเอพิวตัวไหน ที่เราเอามาเลี้ยง
อ้าวตัวไหนเอ่ย ตัวนี้ เบิ่มเบิ่มตัวนี้อ้วนปุ๊กปุ๊ก
<laughs> ตัวใหญ่ใช่ เพราะเรา
นะครับ
จำหน่ายด้วย จำหน่ายเอพิวด้วยนะ เผื่อใครสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้บ้าน เอส เอฟ เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวย
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ